สวัสดีครับท่านผู้ชม ครับวันนี้ เรา เตรียมพร้อม ที่จะเอาปุ๋ยนะครับที่ ทำจาก รำข้าวนะครับทำจากรำข้าวแล้วก็ น้ำ จากแป้งข้าวเหนียวประมาณนี้หรือว่าน้ำซาวข้าว ครับเรามาชมการบรรจุ ขวด นะครับของปุ๋ยน้ำอินทรีย์จากน้ำ ซาวข้าว และรำอ่อนนะครับประมาณนี้นะครับแล้วก็ส่วนผสมที่ ทำให้เกิดการหมักอยู่ในนี้ ส่วนรายละเอียดว่าใส่อะไรบ้างนั้น เรายังไม่บอกนะครับตอนนี้ เรามาดูว่าเราจะบรรจุอย่างไรนะครับ เนื่องจากปาล์มน้ำมัน ประมาณ 20 ถึง 30 ไร่นะครับก็ จะมาทำทีละขวด2ขวดก็ไม่ได้นะครับต้อง ใส่ถังขนาด200ลิตรนะครับ200ลิตรตรงนี้นะครับ เพื่อที่ จะได้ปริมาณมากๆถังละ200ลิตรนะครับ ถ้าเรามีขวดเตรียมไว้ พร้อม ที่จะบรรจุ ได้อย่างน้อย200ลิตรก็ใช้ถังรุ่นนี้นะครับเพื่อที่จะ ได้รวดเร็วไม่ต้องทำทีละขวด2ขวดนะครับทำทีละเป็นร้อยขวดนะครับดูนะครับว่า เราจะบรรจุอย่างไรนะครับดูนะครับปล่อยตรงนี้ลงไปเลยง่ายๆนะครับ ตรงนี้เข้าไปนะครับ ค่อยบรรจุถ้าต้องการเร็วนะครับก็ปล่อยให้เร็วนะครับ นี่คือการบรรจุขวดแบบรวดเร็วนะครับ ครับแล้วกะให้เหมาะสมเพื่อให้มีช่องว่าง ให้อากาศ ในนี้ ให้พอดีนะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็เป็นว่าโอเคได้1ขวดนะครับแป๊บเดียวไม่ถึงนาที <laughs> นะครับครึ่งนาทีก็ว่าได้นะครับ ครับ เราจะบรรจุต่อไปให้ครบ200 ลิตรนะครับ ครับบรรจุเสร็จเป็นที่เรียบร้อยภายใน1ชั่วโมงแล้วครับเสร็จเป็นที่เรียบร้อย200 ลิตรกว่าๆนะครับ ตั้งอยู่ตรงนี้ รออีก7วันไปใช้งานได้ครับไปใช้ รดต้นปาล์ม โดยเฉพาะปาล์มที่มีขนาดยังไม่เกิน3 เมตรนะครับเราสามารถ สาดขึ้นไปตรงยอดให้ได้กิน ได้เลยนะครับ ยอดปาล์มจะได้เอา สารอาหารอยู่ในปุ๋ยนี้ไป กินได้เลยใส่ยอดปาล์ม1ขวดนะครับ1ขวดนี้นะครับ 1.25 นี้นะครับแล้วก็ใส่ที่กองทางอีก1ขวดนะครับ แบ่งเป็น2ส่วนนะครับเป็นอย่างละ1ขวดไม่ต้องแบ่งนะครับขวดประมาณว่าต้นหนึ่ง2ขวดนะครับเอา สาดขึ้นที่ยอดของ ต้นปาล์มนะครับที่สามารถสาดขึ้นได้นะครับ ซึ่งปาล์มจะได้ นำไปใช้ประโยชน์ได้เลยนะครับซึ่งจะเป็นการ เอาอาหารไปทางใบก็ว่าได้นะครับ เราไม่ต้องใช้เครื่องพ่นเครื่องฉีดนะครับ ในช่วงปาล์มยังไม่ สูงนะครับเราสามารถสาดขึ้นไปอีกหนึ่งขวดก็เอาไปที่ กองทางลาดเป็น ให้ทั่วๆประมาณนี้ ฝนตกมาก็ จุลินทรีย์แล้วก็สารอาหารอยู่ ในน้ำซาวข้าว ดำอ่อนแล้วก็กากน้ำตาลนะครับเขาจะเป็นตัวช่วยในการสร้างการเจริญเติบโตของ ปาล์มน้ำมันหรือพืชอื่นๆก็ได้นะครับแต่ของเราจะใช้สดๆเข้มข้นเลยนะครับไม่ต้องผสมน้ำ เอาเข้มข้นเลยนะครับ ทำไมต้องใส่ขวดนะครับ บางท่านอาจจะเอาใส่ขวดทำไม เอาไม่เอาใส่ถังไป ก็ใส่ถังก็ได้ครับแต่ แล้วแต่ถนัดแล้ว แต่ความเหมาะสมของแต่ละท่านนะครับเราทีมงานของเราทำใส่ปาล์มน้ำมันประมาณ 20-30 ไร่ใช้ขวดนะครับ ซึ่งจะสะดวกในการเคลื่อนย้ายไปใส่แต่ละต้นละต้นนะครับแต่ใช่ แต่ถ้าเอาถังขนาดใหญ่200 ลิตรไปนะครับ อย่างเช่นถังที่วางตรงนี้ก็จะใช้ แรงงานครับเคลื่อนย้ายลำบากประมาณนี้ ทำไมเราต้องใส่ขวดทำคนเดียวก็จบนะครับ200 ลิตรนะครับทำคนเดียวสบายสบาย ในพื้นที่แต่ละพื้นที่อาจจะไม่เหมือนกัน บางที่อาจจะลาดชันบางที่อาจจะ สะดวกในการใช้รถก็แล้วแต่ความเหมาะสมของแต่ละสวนนะครับส่วนของผมเป็นที่ลาดชันก็ใช้เป็นขวดนะครับ ก็สะดวกดีทำคนเดียวได้เสร็จภายใน ไม่เกินหนึ่งวันนะครับ ประมาณบ่ายโมงก็เสร็จนะครับจากเช้าถึงบ่ายโมงเสร็จนะครับเอาคนเดียวนะครับทั้งสาดทั้งลาด ที่กองทางเอาไปใช้นะครับลองทดลองใช้ในสวนปาล์มน้ำมันดู ขวดที่เห็นอยู่นี้ ไม่ต้องไปซื้อไปหาเป็นราคาสูงนะครับเราก็ซื้อในราคา ที่เป็นของเก่าประมาณนี้หรือท่านใดมีที่เก็บสะสมไว้อย่าทิ้งครับเอามาใช้ประโยชน์ ในการ หมักนะครับทำไมต้องใส่ขวดหมักแบบนี้เพราะว่าเขาจะเป็นแก๊สขึ้นมานะครับบางท่านอาจจะบอกว่าเอา แก๊สทำไม เหมือนน้ำโค้กบางท่านเอาใส่ทำไมขวดไม่ใส่อย่างอื่นนะครับขวดต้องเป็นขวดพลาสติกนะครับ จะเกิดแก๊สขึ้นมานะครับช่วง3วันแรกเราต้องไปเปิด ขวดนี้คายให้แก๊ส ระบายออกนะครับ แล้วก็อีก3วันถึง4วันก็ นำไปใช้ได้นะครับ ก็เป็น7วันประมาณ 7-8 วันแล้วก็นำไปใช้หรือถ้าขวดใดมีแก๊สเยอะก็เราก็ไปเปิดออกอีกครั้งหนึ่งนะครับเปิดให้ลมแก๊สออกเพื่อความสะดวกในการเดินทางอาจจะไม่ระเบิดประมาณนี้ บางท่านไม่เอาออกเลยไปกลางทางกระแทกแรงๆก็จะอาจเกิดระเบิดได้นะครับต้องระวังนะครับ ครับเรามาชม ทลายปาล์มซึ่งเราได้ดูแลมา โดยใช้ น้ำหมักจาก ลำอ่อน แล้วก็ แป้งข้าวเหนียวหรือแป้งจากน้ำซาวข้าวผสมกันนะครับ ก็มา เอามาใช้ ก็เห็นผลนะครับ ที่ต้นนี้เป็น CP เทเนล่านะครับซึ่งเป็น ปาล์มที่มีชื่อในตอนนั้น เรียกว่า CP เทเนล่า ปัจจุบันไม่ทราบว่ามีขายอยู่หรือเปล่าก็ไม่ทราบ ก่อนหน้านี้จะมีขายอยู่แถว จังหวัดหนองคายนะครับก็เป็นแหล่ง ซื้อขายนะครับซื้อมาปลูกประมาณ10 ปีย้อนหลังนะครับ ทีนี้ เรา ก็ เอามา ปลูกทิ้งร้างไป อยู่ในช่วงแรกนะครับ ประมาณ 5-6 ปีนะครับก็ไม่ได้ทำประโยชน์อะไรได้เท่าที่ควรนะครับก็ หลังจากราคา ปาล์มได้ดีขึ้นมานะครับก็ เราก็มา พัฒนา นะครับใช้ ปุ๋ยอินทรีย์นะครับจากน้ำซาวข้าว ดังกล่าวนะครับน้ำซาวข้าวแป้งข้าวเหนียว แล้วก็ลำอ่อนผสม ในสัดส่วนที่เหมาะสมนะครับมาใช้กับ ปาล์ม CP ซึ่งเป็นปาล์ม พัฒนาสายพันธุ์มาดีพอสมควรนะครับต้นนี้สมบูรณ์นะครับ หลังจากได้รับปุ๋ย แล้วก็ โบรอนนะครับโบรอนก็เป็นหลักนะครับ ก็ ไม่ขาดคอนะครับมี ทลายตัวเมียตัวนะครับออกมาเรื่อยนะครับตรงนี้นะครับ ข้างในนะครับ ออกมา ตัวปรากฏว่า ทลาย ตัวเมียทั้งนั้นนะครับตัวผู้แทบจะออก มาไม่มีสลับเลยนะครับตัวนี้นะครับ สำหรับตัวนี้นะครับ และต้นอื่นๆเราจะพาไปชมอีกนะครับ ว่า ได้ผลเพียงต้นเดียวหรือว่าหลายๆต้นนะครับก็กำลังทยอยออกมาประมาณนี้นะครับ ครับเราจะไปดูไปชมทางด้านนู้นนะครับฝั่งนู้นก็มีนะครับ CP เรน่าเหมือนกัน อันนี้เป็น คอมแพคนะครับ เขียวมรกตนะครับ นี้นะครับ ทยอยออกมาครับ สี เขียวนะครับ ทยอยออกมาแล้วทลายตัวเมียนะครับ เห็น มาที่ไรได้ทุกทีนะครับต้นนี้นะครับ แต่รอบนี้ขาดคอไปนะครับ ก็เป็นธรรมชาติของปาล์มนะครับก็ไม่ใช่จะเต็ม 100% เนื่องจาก การขาดการดูแลมาในระยะหนึ่งนะครับ ครับมาชม ปาล์ม CP เทเนล่าอีกต้นหนึ่งนะครับซึ่งอยู่ทาง ร่องน้ำอยู่พอดีนะครับเป็นทางน้ำไหลลงมานะครับขวางเลยนะครับ ก็กำลังทลายออก แต่มีตัวผู้สลับมานิดหน่อยนะครับ อ้อมคอนะครับ นี้กำลัง ขยายทลายนะครับ ดูรอบๆต้นนะครับ พาชมอ้อมๆผึ้งนะครับ กำลังมากินน้ำหวานจากทลายตัวผู้นะครับ ซึ่งจะผสม เกสรไปในตัวนะครับอันนี้ รอบหน้า ประมาณไม่เกินสิ้นเดือนนี้คงจะได้ตัดนะครับ เดือนนี้เป็นเดือน กรกฎาคมนะครับพุทธศักราช 2565 นะครับ ครับ ไปชมต้นต่อไปนะครับ ต้นข้างเคียงกันนี่แหละครับ ทลายออกเต็มคออยู่เหมือนกันนะครับ ผลของ น้ำ ปุ๋ยสาวข้าว แป้งข้าวเหนียวหรือว่าแป้งข้าวเหนียว และก็ที่สำคัญก็คือลำอ่อนนะครับ หมักใส่ขวดโค้กที่ได้กล่าวมาข้างต้นนะครับ ดูทลายครับ ตัวเมียทั้งนั้นนะครับ ที่บังอยู่ตรงนี้ก็เป็นทลาย ตัวเมียครับ ไม่มีทลายไม่มีดอกตัวผู้ออกมาเลยนะครับอันนี้คงจะเป็นนิมิตหมายอันดี ที่จะให้ ผลผลิต ในโอกาสต่อไปนะครับ เรามาติดตามชมไปเรื่อยๆว่า ผลผลิตใน อนาคตข้างหน้าจะเป็นอย่างไรนะครับ เดินขึ้น สูงๆต่ำๆนะครับก็มีการหายใจถี่ขึ้นนะครับ มาชมต้น ต่อไปนะครับ ใกล้ๆกันนี่แหละครับนี่ก็มีนะครับ กำลังทยอยออกมา ทลายตัวเมียทั้งนั้นทลายเป็นทลายแล้วนะครับ ต้นขวามือผมนะครับ ก็ มาชมความมโหฬารกำลังออกมานะครับ ตัวเมียออกมาเรื่อยๆนะครับอ้อมคอ โดยเฉพาะทลายนี้นะครับ ดูรูปร่าง คาดว่าจะไม่ต่ำกว่า30กิโลถ้าได้ตัดนะครับ ตอนนี้ยังไม่สุกนะครับ อ้อมคอนะครับ สุดยอดของปาล์มเลยตัวนี้เหมือนกันนะครับ ทลายตัวใหญ่นะครับ คาดว่าไม่ต่ำกว่า30โลแต่ละทลายนะครับ ข้างหน้าก็เหมือนกันนะครับ โอเคนะครับ กำลังทยอยออกเรื่อยๆ ครับตัวนี้ก็ อ้อมคอนะครับ รอบคอเลย นะครับซ้ายมือผม ครับตรงข้ามไปนะครับ ต้นไม่ค่อยโตเท่าไหร่ก็ยังมีทลายนะครับ ซูมให้ดูนะครับ ก็มีช่วงนี้มีออกมาเกือบทุกต้นนะครับ เห็นว่าการใส่ปุ๋ยแบบนี้ เป็นปุ๋ยอินทรีย์ ปุ๋ยอินทรีย์ตัวนี้จะช่วยย่อยทางใบตัวนี้ด้วยนะครับ ทางใบตัวนี้ปุ๋ยอินทรีย์ของเราที่ว่าเอารำข้าว ปุ๋ย รำข้าวน้ำ หมัก น้ำซาวข้าว แป้งข้าวเหนียวผสมกันครับอันนี้ ก็ช่วย ในการย่อยสลาย อินทรีย์วัตถุนะครับในพื้น ใน กองทางนะครับแต่ละต้น นะครับ ตัวนี้ก่อนหน้านี้ มีอ้อมคอนะตัดไปแล้วนะครับ รอบเมื่อสักครู่มีรอยตัดข้างล่างครับ แต่นี้กำลังพักตัวนะครับไม่มีทลายตัวเมียออกมา ก็ต้นไม่มีทลายออกมาก็มีเหมือนกันนะครับ ตัวนี้ด้านหน้านะครับ ทลายตัวเมียเต็มเลยครับ ทยอยออกมาเรื่อยๆนะครับ อ้อมคอเลยครับ ผลของปุ๋ยอินทรีย์นะครับ รำข้าวน้ำซาวข้าว นะครับหมักนะครับ ราดที่กองทาง1 ขวดที่ยอด1 ขวดนะครับ ก็เป็นว่าเห็นผลนะครับ กำลังเริ่มให้ผลผลิต นะครับ มีเกือบทุกต้นนะครับ ขวามือ โอเคอ้อมคอนะครับ ออกมาเรื่อยๆนะครับ ครับบริเวณนี้ เป็นว่า ความสมบูรณ์เริ่มกลับขึ้นมา ให้สวนปาล์มน้ำมัน ครับมาดูนะครับ ครับตัวนี้ก็กำลังทยอยมานะครับ ครับขอบคุณ FC ทุกท่านที่ติดตามรับชมมาโดยตลอดนะครับ อันนี้ ช่วงนี้หน้าฝนนะครับเข้าสวนปาล์ม ก็ ไม่ได้ไปล้างบ่อบาดาลนะครับ งานบ่อบาดาลช่วงนี้ห่างหน่อยนะครับ คงชาวบ้านคง ไม่เดือดร้อนหรือว่าเดือดร้อนอยู่แต่ไม่มีงบประมาณนี้นะครับ เนื่องจากสภาวะเศรษฐกิจของประเทศไทยของเราอยู่ใน ระหว่าง ลดหัวภาพนะครับ นั้นก็มาดูแล สวนปาล์มรอก่อนนะครับ นี่จะสุกภายใน 7 วันนะครับทลายนี้นะครับ จะเห็นว่าทลายกลมนะครับ เนื่องจาก ได้ปุ๋ย แบบอินทรีย์นะครับตรงนี้นะครับ ลูกกลมเหมือน ลูกมะกอกมะนาวประมาณนี้นะครับ ไม่ใช่ลูกเดียวนะครับนี่ก็โอเคนะครับมาข้างล่างเยอะนะครับ แต่ต่อไปในอนาคตคงจะสม่ำเสมอนะครับตอนนี้ก็ได้รับบ้างไม่ได้รับบ้างนะครับ ก็เป็นว่า ขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับที่รับชมมาโดยตลอด นะครับติดตามชมช่องสมพร ชารี นอกจากจะล้างบ่อบาดาลแล้วก็มาทำสวนปาล์มนะครับ ก็ เป็นว่า คาดว่าในอนาคตถ้าราคาไม่ ลดลงหัวภาพนะครับก็คงจะ พอมีพอใช้ไม่ได้กินนะครับตรงนี้ในสภาวะเศรษฐกิจอย่างนี้นะครับ